ใครรอ
โอ้
ใครรอตู้จับมือ
ถามตลอดอืม ลูกค้าถาม ทุกครั้งเลยนะว่าจับมือมาหรือยังจับมือมาหรือยัง
ผ้าหมดยัง ผ้ารุ่นผ้าหมดยัง
เพิ่งมา
ไม่รู้ไม่ได้ขายนะ เอ้า ไลฟ์สดแต่ไลฟ์สดไม่ขึ้นหน้าเพจงงมากเลย
ไปเลยเหรอ โอ๊ะ
อืม
ไปเลยเหรอ
เอาเมื่อกี้บอกว่ารอแป๊บนึงไง
รอก่อนแป๊บนึง พี่ก็ได้ยินว่ารอก่อนแป๊บนึงพี่ก็เลยถามไงเอาไปเลยเหรอ
อืมพี่ พี่เจนได้ยินไหม หรือว่าพี่เมฆช่วงนี้หูเขาจะไม่ค่อย
พี่เมฆบอกว่า ฮะ
หูจะไม่ค่อยได้ยินเราละ เกษียณ หูก็เกษียณแล้วเหรอพี่เมฆ
<laughs> ใกล้แล้วใช่ไหม
หลังก็เกษียณหูก็เกษียณเหรอ
<laughs>
หรือ
คือหน้าเพจไม่มีไลฟ์ขึ้น หาไลฟ์ไม่เจอ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
หรือ
บ้าแบ้นะ
ใส่กระดุม
เทปล่าก็ได้
แจ้งว่าเออใช่
อ้าวทำไมพี่ถัง สงบแล้วเหรอ
ถอดเสื้อให้เมื่อกี้
อุ้
เอา
ยคุณแม่
อ้าว
นี่ไง คุณแม่
แกไลฟ์ฉันไม่ขึ้นหน้าเพจ จริงๆ ทุกคนคอมเมนต์ให้แค่หน่อยทุกคน
ให้พี่เจนดูให้ดิพี่เจนขึ้นไหม เจนนี่ เจนนี่
ฮะ
เข้าไปดูหน้านี่ให้หน่อยค่ะ ว่าขึ้น
หน้าบ้าน เฮ้ย
กำลังเลิกงานพอดี
เป็นอะไร เป็นอะไร พี่ขึ้นไหมอ่ะ อุ้ยไม่ขึ้นจริงๆ ดูดิ ไลค์
อะไรทิ้งไป
แต่ไลค์ทิ้งไปแล้ว
เออรอบละ
เป็นอะไรอ่ะแก ก็ว่าหรอมันถึงจะไม่มีใครมีอะไรเลย
มานะคะ เยอะนักนะ ให้บ้าง
เอาหู พี่เดียวลองถามดิส่งไปสิ มีเสียงไหมก่อน
ของพี่ขึ้นนะ
ฮะ
ของพี่ขึ้น
เออทำไมของหนูไม่ขึ้น
เข้ามา
เป็นเน็ตฉัน
ก็ก็ขึ้นนะ
ฮะ
ได้ยินเสียงลูกชายเธออยู่
พี่เบียร์โทรสอบถามหน้าโกดังก่อนโอนทุกครั้งได้เลยค่ะ อืม เอาจริง อ่ะ ยังไม่ได้กดแชร์เลยเธอ ยังไม่ได้กดแชร์เลยเธอ อาเล่มันขี้ฟ้องนะเว้ย เนาะ ข้าวแล้วนะ เอาละ เจนให้พี่เจน
เขาอะไร
พี่เจน
มาครับผม ไลฟ์อยู่ครับ
ใครพี่เจน พี่เดียเปล่า พี่เจน พี่เจน
อะไร
พี่เดียใช่ไหม
อ่าฮัลโหลครับอันนี้พี่เดียว อ๋อใช่
เอามามุกคุยก่อน เรื่อง transfer
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกแล้วถูกแล้ว ค่ะลิสา
ถูกแล้วจ้าเดีย
ค่ะ
มายัง เธอ ไปก่อนแล้วกันเผื่อใครมาดูย้อนหลังเนาะ
แต่เอมาโทรศัพท์บ้างดูเสียง
พี่แป๊บหนึ่งวันนี้ก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหมดวันแล้วคนมา
ป้ายที่ไหนวะ
นี่ เอานะ ล็อตใหม่นะคะพี่จ๋าลงใหม่ๆเลยใครรอกางเกงยีนสี่ห้าส่วนป้ายจับมือเข้าแล้วเด้อราคาโปรสุดพิเศษ สองพันสองร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะ ไซส์ดีไซส์กำลังขายอุ้ยตัวนี้ป้ายห้อยไซส์จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด สี่สิบ ได้เลยอุ้ยมีแบรนด์ด้วยจ้ะพี่ เหมือนเดิมเลยนะคะในกระสอบก็จะมีทั้งสีเข้มสีอ่อนนะคะอาจจะมียีนสีบ้างน่ารักกรุบกริบนะจ๊ะโดยรวมงานสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะพี่ๆแม่ๆเอาไปต่อยอดทำทุนกันแบบอุ้ยสบายเลยอ่ะทุกคน งานเขาใช้ได้เป็นสินค้าขายดีประจำโกดังอีกรายการหนึ่งเลยค่ะ งานดีสีสดนี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยนะทุกคนเป็นงานเดิมๆเลยไม่ต้องทำอะไรเยอะนะรีดอย่างเดียวขายได้เลยค่ะสำหรับงานรุ่นนี้นะ ป้ายจับมือใครที่รอพี่ต้องรีบซื้อเลยนะเพราะว่าของเขาว่านานๆมาทีนะพี่ตู้เดี๋ยวนี้แบบมาช้ามากป้ายจับมือ อ่ะขึ้นเลยค่ะ
เอมาช่วยพี่แคมแม่ไปเยอะ
เธอละฝากรับยอด มีอีกบ้านหนึ่งด้วยนะ บ้านเขียว บ้านฟ้ามีทุกบ้านเลย ไหนพูดดิสวัสดีพี่ๆก่อนเร็วๆมาสวัสดีตรงนี้นี่สวัสดีค่ะเอาพูดสิพูดสิลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ น้องใหม่นะจ๊ะทุกคน ลูกสาวแม่มุกบอกไป
เอ็นนะ
<laughs> พี่สาว
น่ารัก
<laughs> อ้าวใครรับรีวิว อ๋อไม่ใช่ ได้กี่ตัว งานจะ สี่สิบห้า โลนะคุณพี่ จะได้อยู่ประมาณ ร้อย ตัวบวกลบนะคะ สองพันสองร้อย บาท จัดไปเลยอ่ะรับรีวิวลูกนี้ส่งฟรีไปเลยไม่มีค่าเดินทาง เฉพาะลูกนี้นะ เพราะว่าปกติอ่ะแค่จะรีวิวไม่ได้รวมส่งให้นะพี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือคืนกำไรให้ลูกค้าปลายปีนิดนึงนะ พรุ่งนี้จะมีจัดโปรจัดเซลล์ให้นะคะ งานโปรงานเซลล์หลายรายการมากๆเลยคุณพี่ ยีนสีน่ารักนะพี่ อะ สีเข้มสีอ่อนนี่ รีดเลยเนาะ รีดแล้วขายได้เลย สวยไหมลูก อ่า เห็นไหม มีปักข้างหลังด้วย เห็นไหมพี่ งานสวยๆค่ะ มีปักข้างหลังข้างหลัง น่ารักกรุบกริบ นี่ไซส์ดีนะทุกคน ไซส์ไม่เล็กนะ ตักหยิบมาเลยตัก นะ ปักหน้าปักหลัง รีดนิดนึงพี่ อันนี้มันออกจากกระสอบนะคะ มันก็เลยแบบยับยับหน่อยนะ ไม่เห็นทรงที่ชัดเจนนะจ๊ะ
ที่หัวและเอ็มดู
ห่อเลยแล้วก็มีฮู้ดดำล้วน
สีอ่อนก็สวยทุกคน มันมียีนเข้มยีนอ่อนนะ รวมกันในหนึ่งกระสอบเลย แล้วราคาโปรคุ้มมากๆนะคะ วางค่ะ ราคาโปรให้ สองพันสองร้อย นะจ๊ะ ตัวรีวิวไม่มีค่าจัดส่งนะ เฉพาะรีวิวลูกนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้ล็อตใหม่นะ ตู้เพิ่งมาลงเลย ของขาดไปนานนะพี่ ป้ายจับมือเดี๋ยวนี้ก็นานๆเลยอะ นานๆเลยจะเข้าทีนะคะ มีพลิกด้านหลงด้านหลังให้ ป้าป้าดูเนาะ ไงตอนเด็กอยากออกกล้องไหมเหรอ นี่ได้ออกเลย สมใจ <laughs>
โตมาก็ออก
อุ้ยสีดำสวย บางตัวเป็นสี่ส่วน บางตัวเป็นห้าส่วน เจ็ดส่วน มันแล้วแต่ตัวนะพี่ แล้วแต่ความสูงของคนใส่ด้วยนะคะ สี่สิบห้าโล ประมาณร้อยตัวได้เลยค่ะ ถ้าบางจังหวัดที่เราดันส่งวันนี้ได้อะ เราจะดันส่งให้เลยนะพี่ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ขนส่งนะคะ ได้ยังเธอ อุ้ยตัวนี้ป้ายห้อยอยู่เลย ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้รีดนะเนี่ยพี่ ยังดูเห็นทรงสวยเลยเห็นปะ ถ้ารีดแล้วนี่ยิ่งสวยเลยนะ ฮูดดำหมดยัง เดี๋ยวลงรูปเพราะว่า บางคนไม่เห็นไลฟ์ ตัวนี้สวยพี่ตาชู อุ้ยตัวนี้สวยพี่ สีเข้มๆป้ายห้อยอยู่เลยอ่ะ ป้ายอยู่ไหนจ๊ะ ใครจะรับนะพี่เอาเลยนะ งานสวยงานดีนะคะ สินค้าขายดีประจำโกดังอ่ะพี่ว่าง่ายๆเลย ตัวนี้ป้ายห้อยอยู่เลย ถ้ามีป้ายหนูโชว์ด้วยลูก ป้ายห้อยอ่าเห็นไหมมีป้ายห้อย ไซส์ดีเนี่ยพี่ยี่สิบแปดถึงสามแปดสี่สิบได้เลยนะคะตัวนี้ก็สีเข้ม เข้มป้ายห้อยนะคะ ใครจะรับตัวรีวิวนะพี่มุกฝากเอาออกหน่อย ใครรับตัวรีวิวก็คือ ทักมาเลยจ้าทักมาเลย สองพันสองร้อยบาทส่งฟรีรีวิวเฉพาะกระสอบนี้เท่านั้นนะจ๊ะอันนี้ล็อตใหม่นะพี่ใครที่รอของนะแล้วเห็นคลิปนี้รีบสั่งเลยนะคะ